สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็ พามาชมนกนะคะ พอดียายมาธุระเนาะ ยายมาธุระในเมือง ยายก็เลยแวะมาที่ทะเลนะคะ ทุกท่านค่ะ พามา ชมนก ตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟด้วยจ้าพี่น้องจ๋าเขตเรจวิกอยู่ริมทะเลนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็ มาเจอจังหวะเห็นนก ทีแรกยายว่าจะมาถ่ายเป็ดนะ ดูนกบินสิคะพี่น้องจ๋าดูนกบิน นกก็บิน นกนี้ยายก็ไม่รู้นะว่าชื่อนกอะไร เพราะว่ายายเคย ออกมาถ่าย ตั้งแต่ยายเริ่ม ทำ YouTube เนาะ ก็เห็นนกอันเนี้ยเวลามันบินเด้อมันไม่กลัวคนเด้อพี่น้องจ๋ามันไม่กลัวคน ไม่กลัวคนมันจะบินจิกหัวนะคะ อยู่เขตตรงนี้ก็สนามกอล์ฟนะเนี่ยคน เขาตีกอล์ฟอยู่นกเขาไม่กลัวเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสวยงามเลยจ้ะธรรมชาติ ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ย ธรรมชาติมีเยอะนะคะ ให้ดู เดี๋ยวยาย ซูมมาให้ดูใกล้ๆเด้อ ดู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  ดูยายชอบนะเวลานกบินนะ ชอบเวลานกบินเด้อพี่น้องจ๋านกบินแล้วมันก็ สวยเนาะเป็นธรรมชาติของ นก เกิดเป็นนกก็ดี ไปหากินตรงโน้นตรงนี้ อยากไปตรงไหนก็บินเข้าไป บินเข้าไปแต่ยายไม่รู้นะว่าเขาไปนอนอยู่ตรงไหนเนี่ย ไปนอนอยู่ตรงไหนยายก็ไม่รู้ ยายก็เพียงแต่ แวะมาก็เจอ เขาอยู่แถวนี้ ปกติถ้าเป็น มีแดดนะมีแดดเขาก็จะบินเข้าไปที่ทะเลเนาะ บินไปที่ทะเล สีขาวๆเหมือนนกนางนวลเด้อจ้ะพี่น้องแต่มันไม่ใช่นกนางนวลเด้อ ไม่ใช่นกนางนวลนะคะ อันนี้เขาหาจิกมีแมลงให้จิกหรือเปล่าไม่รู้นะ มีแมลงให้จิกไหมถ้าบ้านเราก็จะมีไอ้อะไรนะตั๊กแตนเนาะ <laughs> แต่ที่นี่ยายไม่เคยเห็นตั๊กแตนเลยว่าเพราะว่าอยู่เมืองหนาว เมืองหนาวเด้อพี่น้องจ๋า อาจจะได้ยินเสียงนกเสียงดังเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฟังเสียงธรรมชาติไปเนาะ ฟังเสียงธรรมชาติไปแล้วก็ดู วิวทิวทัศน์ไปเด้อจ้าพี่น้องจ๋า วิวทิวทัศน์วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก็มองไม่เห็นดอกไม้เท่าไหร่ เพราะว่าดอกไม้ ฟันสิงโตเนี่ย ถ้าเกิดว่าแดด จ้าแล้วคนจะมองไปตรงไหนก็จะเห็นสีเหลืองเนาะสีเหลือง แต่ตรงที่ยายถ่ายนี่มีแต่หญ้า เพราะว่าเป็นสนามหญ้าที่เขาตัด เล่นกอล์ฟเนาะเขาเล่นกอล์ฟอยู่ตรงนี้ เล่นกอล์ฟอยู่ตรงนี้ก็ มีนกให้เราถ่ายก็โอเคอยู่ยายก็ว่าจะมาถ่ายทะเล ว่าจะมาถ่ายทะเลก็ได้โอกาสเนาะ โชคดีไม่เจอนก <laughs> ก็เราก็ถ่ายนกไปก่อน ก็ธรรมดาเนาะ ยัง ดูดิเขาจะบินไปตรงไหนเนี่ย อยากก็จะไปตะพือให้เขาบินออกนะนี่เห็นดอกฟันสิงโตไหมพี่น้องจ๊ะ ดอกฟันสิงโต เขาก็บินเกาะไปตรงนู้นตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เนาะ นก เจ้าบินไปแห่งใดนกเจ้าบินไปแห่งใด บินเล่นลมเด้อนี่จ้ะ เขาก็บินเล่นลม บินเล่นลม น่าจะเป็นนกอะไรนะบ้านเราที่ เขาบิน แล้วก็เขาก็ดาวเนาะเขาเรียกนกอะไรเนาะ ยายก็ได้ ยายก็จำชื่อนกไม่ได้ จำชื่อนกไม่ได้นะคะ บ้านเรานะพูดถึงบ้านเราอันนี้นกเมืองหนาวนี่ ไม่รู้จักชื่อเขาหรอก ถามตาตาก็ไม่รู้หรอกว่าชื่อนกอะไรเพราะว่าแกไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้เนาะ ได้แต่เห็นมันนกมันบิน นกมันบินไปก็บินมา นกบินไปบินมา ทางนู้นนะเขาตีกอล์ฟใหญ่ก็ถ่ายติดเขาหน่อยนึง ไม่กล้าไปใกล้เขาหรอกปกติแล้วเวลาเขาตีกอล์ฟอ่ะถ้าเราเดินเพ่นพ่านเขาก็จะว่าให้นะ เขาไม่ให้เดินเขากลัวลูกกอล์ฟมันจะกระเด็นโดนหัว <laughs> เพราะว่าความแรงของเขาตีเนาะ นี่ยายมาอยู่ริมริมเด้อจ้ะ ริมไม่ได้ไปตรงกลางที่เขาตีกอล์ฟกันนะ มาอยู่ริมริม อยู่ ข้างที่ว่าจอดรถแล้วเดินมาหน่อยนึงก็ นกเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ดูฝั่งนู้นเห็นไหม ไกลๆมองเห็นคนตีกอล์ฟ ยายไม่ได้ซูมเนาะ ไม่ได้ซูมให้ดู คนตีกอล์ฟนะอยู่ริมทะเลนู่น สนามเขากว้างเด้อพี่น้องจ้ะสนามเขากว้างสนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟเขากว้างประเทศไอซ์แลนด์นะมีเยอะสนามกอล์ฟอ่ะ อยู่ริมทะเลก็ โอ้วันนั้นที่ยายไปแถวหาดนาฟิรืออันนั้นเขาก็มีรถนะ มีรถ เนี่ยเราก็มาที่ทะเลเนาะ เราดูที่ทะเลว่าโอ้น้ำลงเยอะเด้อพี่น้องจ๋าวันนี้ น้ำลงเยอะมากเลย ยายจะวนให้ดูรอบๆเด้อพี่น้องจ๋า วนให้ดูรอบๆปกติแล้วน้ำทะเลน่ะ มันจะถึงมาตรงไอ้เตี้ยเนี่ยมีหินอะไรอยู่ตรงเนี้ย มันเป็น ไอเขาเรียกมหาสมุทรเด้อมันไม่ใช่ทะเลเหมือนบ้านเราถ้าเป็นทะเลเหมือนบ้านเรานี่ก็จะกระเพื่อมกระเพื่อมเนาะกระเพื่อมกระเพื่อมก็อยู่ ห่างจาก ท่าเรือมาเยอะนู่นน่ะ อยู่ห่างจากท่าเรือมาเยอะ บางทียายก็ จะไปถ่ายที่ท่าเรือเนาะเดี๋ยววันหลังก่อน พักนี้น่ะ จะมีเรือสำราญมาจอดเนาะ วันนี้ก็แวะมาแถวนี้ก็ดูแถวนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องจ้า ดูแถวนี้ไปก่อน ก็พอจะได้มี งานส่งเนาะ พอมีงานส่ง เนี่ยดูไปฝั่งนู้นยายเขาวนให้ดูนะคะนะ ตรงนี้เขตตัวเมืองเรยาวิกนะคะเขตตัวเมืองเรยาวิกค่อยๆวนให้ดูเด้อ ค่อยๆวนให้ดูคลิปยาย จะไม่เดินนะส่วนใหญ่เลยยายจะวนให้ดูอย่างเงี้ยนั่นเห็นคนตีกอล์ฟไหมนะ จะภาพไกลๆเห็นแต่ข้างหลังเขา ไม่กล้าไป ถ่ายเขาใกล้ๆหรอกนะ วนให้ดู วนให้ดูนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะตรงนี้ก็เป็ดด้วยจ้ะ ภาพมองไม่ชัดเด้อพี่น้องจ๊ะ เพราะว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ มันเป็นแหล่งน้ำนิดนึงอันเนี้ย แหล่งน้ำนิดเดียวก็มีนก เป็ดน้ำ ก็ไม่ได้เอา ขนมปังมาให้เขาหรอกเพราะมันอยู่ในเขตอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ให้เอาขนมปังมาโยนหรอก มันต้องเป็นเขตที่มันมีแหล่งที่เขาให้โยน ที่เขาให้โยนน่ะมันต้องอยู่ใน เขตชุมชนเนาะอันนี้มันก็ห่างชุมชนมานิดนึง เลย หมู่บ้านเนาะก็เป็นสนามกอล์ฟอยู่แถวนี้ โอ้ยคุยไปคุยมาก็ติดคอได้บัดทีนี้ยาย คุยไปคุยมาก็ติดคอ ไม่ได้เอาน้ำมาด้วย ไม่ได้เอาน้ำมากินด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ พาชม เดินออกกำลังกายไปด้วยนะยาย เดินออกกำลังกายเหมือนฝรั่งเขาก็วิ่งออกกำลังกายตุ๊ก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 นะแต่เราก็เดินถ่ายวิวเนาะ ถ่ายวิวทิวทัศน์พอได้ เพื่อนๆก็จะได้เห็นกันเนาะว่า เราอยู่ใน ประเทศไอซ์แลนด์ การเป็นอยู่ยังไง พาชมพาชม ไม่ได้อวดประเทศนะ ทำ YouTube ก็เลยพาชม <laughs> ทำ YouTube ก็พาชมพี่น้องจ๋า พาชมพาชม พาชมเดินไปตรงไหนก็ถือกล้องแหละยูทูบเบอร์เนี่ย ถือกล้องถือกล้อง พอได้ถ่ายลงนิดๆหน่อยๆ มันก็เป็นความสุขทางใจนิดหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่า วิดีโอไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ก็ทำไปอย่างนั้นแหละยาย เดี๋ยวอีกหน่อยก็ ออกไปเที่ยวนอกเมืองก็ไปถ่ายนอกเมืองมานิดๆหน่อยๆนะ เวลามีโอกาสได้ถ่ายก็ถ่ายไปอย่างนั้นเลยโอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะบ๊ายบายพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย